ขออนุญาตซื้อไปเลยแล้วกันนะ เช็คก่อนดีกว่านะผม12 บาทเช็คไปฮะ จะได้อะไรหรือเปล่าฮะโอ้ย มายังดีฮะ เช็คไปแค่นี้นะผม ติด A มาด้วยนะ ถือว่าดีครับ5 bet 12ต่อไหมไม่ดีกว่าครับเอา10หรือเปล่าครับลงมา6นะ ขอดูทีนึงครับว่าจะเป็นยังไงฮะสำหรับชนิดบอสนะเปิดได้มาก่อนเลยครับโอ้เข้า free spin นะผมซื้อไปเลยนะ ทำตามกติกาด้วยนะครับผมตามกติกานะรายชื่อจะมาแล้วนะจบ free spin ครั้งนี้นะผมจะได้ไปต่อนะผมตอนนี้มีคนส่งรายชื่อประมาณ4 คนนะผมตัวไลน์นอกจอแหวนเฟิร์สแล้วก็บังเบียร์นะผมใครมีเพิ่มนะที่ไปเข้าในไลน์แอดเลยครับอ่ะลงมาเลยครับ โอ้ลงมาแบบนี้ครับลงแค่ข้างหลังฮะไม่ถึงฮะ จะมีอะไรต่อครับ2 3 1เอ้าลงทุกช่องครับผมแต่ว่ายังไงฮะเรียบร้อยครับผมเอาต้าวินไปแล้วครับผมสำหรับชัยนิดบอสนะ500ไปแล้วล่ะครับโอ้วินไป500สำหรับชนิดบอสนะวันนี้เข้าอยู่นะครับผมอ่ะมาดูครับ อุ้มไปทีนึงฮะ500ก็อยู่ตัวแล้วนะอันต้าวินไปทีเดียวแล้วผมได้อยู่นะครับ ลงมาแล้วครับ อ่ะอาติเล็กมาเพิ่มคนหนึ่งนะอาติเล็กมาเพิ่มคนหนึ่งแล้วครับ โอเคตอนนี้วินไป522แล้วทุน1,428ครับผม โอ้ยลงมาแบบนี้ครับโอ้โหจบครับจบไป522ครับผมก็ยังอยู่นะยังอยู่นะ ได้อยู่ครับผมแต่เข้าทีเดียวนะอันต้าวินนะผมไม่น่าเสี่ยงอีกรอบนะผมไม่น่าย้ำนะถ้าย้ำนะไม่ไหวครับผมย้ำไม่ไหวนะออกมาดีกว่าแล้วค่อยกลับมานะสำหรับชนิดบอสนะผม